สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพี่ชาติก็ จะมาบอกข่าวดีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จดหมายจาก Google AdSense นะครับ จาก YouTube นะครับก็คือพี่ชาติได้พินมาแล้วนะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับของเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ นับเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าพี่ชาติก็ได้พินมานะครับ ทาง YouTube ได้ส่งอีเมล แจ้งมานะครับ ประมาณนะครับสองอาทิตย์ได้นะครับ หน่อยๆนะครับ ก็อยู่ใน ระยะเวลาที่ปกตินะครับ ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ที่เรารอพินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากรอกรหัสพินกันเลยนะครับ เพื่อจะให้เรา ได้รับรายได้จาก YouTube นะครับ มาเลยครับเพื่อนๆ ฉีกเลยนะครับ ตื่นเต้นครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ พี่ชาก็จะมาฉีกให้ดูแบบ สดๆเลยนะครับ ฉีกนะครับ ตามรอยผุทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูรหัสพินกันนะครับ ว่าข้างใน มีเลขนะครับ เขาบอกว่าจะมีเลขนะครับหกตัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่ชาติก็จะขอปิดไว้นะครับ เลขรหัสพินนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ เลขรหัสพินนะครับ เลขรหัสพินนี่พี่ชาติขออนุญาตปิดไว้นะครับ เราก็จะมากรอกกันเลยนะครับ อีเมลส่งมาจาก Google AdSense นะครับ ส่งมาให้ บอกว่ายืนยันที่อยู่เพื่อรับเงินรายได้จาก Google AdSense นะครับ ส่งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เขาก็บอกว่า เราได้ส่งหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคล พิน ไปให้คุณทางไปรษณีย์ตามที่อยู่การชำระเงินที่ระบุไว้ใน AdSense เมื่อ ได้รับจดหมายดังกล่าวแล้ว ให้คลิกยืนยันที่อยู่ในอีเมลนี้ แล้วใส่พินลงในการ์ดหน้าแรกของ AdSense หรือจะลงชื่อเข้าใช้ บัญชี AdSense แล้วทำซ้ำขั้นตอนข้างต้น ในหน้าแรกโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีหมายเหตุว่านะครับ บอกว่าโฆษณาจะหยุดแสดง หากคุณไม่ใช้พินนี้ในการยืนยันที่อยู่ ภายในระยะเวลา สี่ เดือนนับจากวันที่เราส่งพิน ชุดแรกไปทางไปรษณีย์นะครับ ก็จะบอกหากประสบปัญหาเกี่ยวกับพินนะครับ ก็จะมีบอกนะครับต่างๆนะครับ เราก็เลื่อนไปเลยนะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมานะครับนี่นะครับ ก็จะมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนเหมือนอยู่ใน พินเลยนะครับ เราก็จะเข้าไปในนะครับ Google นะครับนี่นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป AdSense เลยนะครับ ก็จะนำเรามาตรงนี้นะครับ AdSense ของพี่ชาติที่ไม่ผ่านนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่พี่ชาติได้สมัคร AdSense อีก AdSense หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวแรกของพี่ชาติทำช่องนี้จะไม่ผ่านนะครับ พี่ชาติก็จะมากรอกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ AdSense นะครับ เขาก็จะบอกนะครับเรานะครับ การชำระเงินแก่คุณถูกระงับไว้ เนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่ของคุณนะครับ เขาก็จะบอกมานะครับ แล้วก็เลื่อนสิ่งที่ต้องทำนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาปักหมุดไว้นะครับ ก็คือยืนยันที่อยู่สำหรับการเก็บเงินของคุณนะครับ เราจะส่งพินให้คุณทางไปรษณีย์ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือส่งมาแล้วนะครับ โดยคุณน่าจะได้รับประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ โปรดยืนยันที่อยู่พินด้วยการป้อนพินที่เราส่งให้นะครับ แล้วก็กดยืนยันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดลงไปนะครับ คุณจะพบพินหกหลักในจดหมายของเราที่ส่งให้นะครับ พี่ชาติก็จะใส่พินเลยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ต้องดูชัดๆนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ พอเรากรอกลงไปแล้วนะครับ เขาจะบอกว่าคุณสามารถป้อนพินได้สามครั้งนะครับ ถ้าป้อนผิดนี่ก็จะเป็นเรื่องนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ก็ต้องดูให้ชัดๆนะครับ พอป้อนเสร็จแล้วครับ แล้วก็กดส่งเลยครับ ตรงนี้นะครับ กดส่งพินเลยนะครับ นี่นะครับ จะเข้าไปใน AdSense ของเรานะครับ เพื่อที่จะไปกรอกที่อยู่นะครับ การชำระเงินของเรานะครับ กดเข้าไปใน AdSense เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตรงสามขีดนะครับ ซ้ายมือข้างบนนะครับ แล้วก็มาดูแถบนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตรงการชำระเงินนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับ รายได้ของเราก็จะขึ้นมาบอกนะครับ ช่องทางรับการชำระเงินของคุณนะครับ แล้วก็กดไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ รหัสผู้รับเงินนะครับ อันนี้ไม่บังคับนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ ชื่อในบัญชีธนาคารนะครับ ก็คือชื่อของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอใส่ชื่อแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อธนาคารนะครับ เราก็มาค้นหานะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มา Copy เอาเลยนะครับ Copy ถึงนี้ก็พอนะครับ เราคัดลอกมาไว้แล้วนะครับ ก็วางนะครับ ตรงนี้นะครับ สวิปนะครับของธนาคารนะครับ เราก็จะมาหาสวิปของธนาคารนะครับ ของวิชาติก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สวิปโค้ดนะครับ มาคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็รวมสวิปโค้ดธนาคารต่างๆในประเทศไทยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้าตาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ของพี่ชาติก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นี่นะครับ ก็คือสวิปโค้ดของธนาคารไทยพาณิชย์ เราจะเอาสวิปโค้ดนี้นะครับ เข้าไปกรอกที่อยู่นะครับ การชำระเงินนะครับ แล้วก็คัดลอกเลยนะครับ แล้วก็มาใส่สวิปของธนาคารนะครับ ตรงนี้เราก็วางเลยนะครับ เพราะว่าเราคัดลอกมานะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วเราก็มาใส่นะครับ เลขที่นะครับ บัญชีของเรานะครับ หมายเลขบัญชีของเรานะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับความถูกต้องนะครับ ว่า เลขที่บัญชีที่เรากรอกลงไปนะครับ ถูกต้องไหมนะครับ เพื่อ ทาง YouTube นะครับจะได้ โอนเงินนะครับ ถ้าเราได้หนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์แล้วนะครับ เขาก็จะโอนเข้ามาในบัญชีนี้นะครับ บัญชีของเรานะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ กดบันทึกได้เลยนะครับ ขอตรวจสอบก่อนนะครับ เพื่อความ แน่ใจนะครับ ว่าถูกต้องจริงไหมนะครับ เพราะว่าพี่ชาก็ทำสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ ไล่ดูนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับ เพราะว่าตรง นี้สำคัญมากนะครับ ว่าเป็นการชำระเงินของเรานะครับ พอตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วเราก็กดบันทึกเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการ ชำระเงินนะครับ พี่ชาติก็หวังว่านะครับ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าคลิปนี้ของพี่ชาติ มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.